เขาคือชายหนุ่มนักพากย์เสียง เขาคือนักแสดงที่แสดงได้นิดหน่อย เขาคือผู้เปี่ยมไปด้วยทักษะ และสุดท้าย เขาคือ content creator ธรรมดา พบกับการสัมภาษณ์แบบ real ๆกับกฤตธี มุมทอง คุณมีวิธีเติมไฟอย่างไร
นอนครับหลักๆถ้าเราหมดไฟเราก็ต้องนอน เพราะว่าเราคงไม่มีอะไรมาทำให้เรากระตุ้นให้เราตื่นได้นอกจากการนอน นอนเสร็จปุ๊บเราก็ต้องตื่นนั่นครับเป็นเรื่องปกติ
คุณเคยเอาชนะอุปสรรคอะไรบ้าง
คงจะ ผ่านศูนย์ผ่านรอครับ ในจุดเนี้ย ผมอยากจะพูดนะครับ เนื่องจากว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยหลายคนแน่นอนผมว่าหลายคนน่าจะเคยติดศูนย์ติดรอ ซึ่งสำหรับวัยเด็กนะผมว่าการติดศูนย์ติดรอเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ากลัวเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราสอบไม่ผ่านเนี่ยสิ่งที่ตามมาเนี่ยมันคือความไม่แน่นอนไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามอุปสรรคที่เราจะเจอแบบการที่เราจะไม่ได้หน้าที่ในการงานที่ดีหรือว่าเราจะสูญเสียโพรไฟล์หรืออะไรก็ตามแต่ เราอาจจะเป็นความกลัวด้วยที่ว่าถ้าไม่จบหรืออะไรทำไงแต่สุดท้าย มนุษย์เราครับเมื่อเจออะไรที่เป็นวิกฤตหรือสิ่งใดก็ตาม ที่เป็นอุปสรรคเราจะสามารถข้ามมันได้เพราะเราคือมนุษย์ ทุกๆอย่าง ทุกๆ skill ที่เราเคยทำมาหรือว่าทุกสิ่งที่เราไม่เคยทำทุกอย่างเลยครับ ทั้งอะดรีนาลีนและความพยายาม และสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของมนุษย์เนี่ยมันจะทำให้เราขวนขวายและพยายามเอาตัวรอดมาได้จนเรา สำเร็จมันในที่สุดถ้าเรามีความพยายามมากพอ นั่นคือความเป็นจริงครับ ฉะนั้น ต่อให้ไม่ว่าคุณเจออุปสรรคอะไรก็ตามครับทุกคนสามารถผ่านไปได้ไม่ว่าจะเลวร้ายแค่ไหนชีวิตผมเจอเรื่องเลวร้ายหลายอย่างไม่ว่าจะ มีช่วงที่เป็นหนี้เป็นสินหรือมีช่วงที่เรียนไม่ผ่านหรือว่ามีช่วงที่อาจจะอกหักช้ำรักหรือว่าไม่ว่าจะผ่านอุปสรรคแขนหักขาหักทุกอย่างครับไม่ว่าร่างกายไปก็ตามไม่ว่าจะผ่านอุปสรรคหรือเรื่องที่เลวร้ายแค่ไหน ถ้าเรามีความพยายามหรือมีความคิด ที่จะพ้นจากสถานการณ์นี้เราสามารถพ้นมันไปได้ครับเพียงแค่เราลงมือทำมันและยังเชื่อมั่นในตัวเองต่อไปเราเชื่อแค่เราเชื่อครับ การเชื่อไม่ใช่ทำให้เรา สำเร็จทุกอย่างหรือได้ทุกอย่างที่เราเชื่อแต่ความเชื่อมันคือจุดเริ่มต้นหรือจุดประกายของสิ่งที่เราจะทำหลังจากนั้นให้มันเป็นจริงได้เพราะถ้าเราไม่คิดจะเชื่อว่าเราทำได้เราไม่เริ่มคิดเราไม่เริ่มลองว่าเราทำได้เราก็จะอยู่กับที่แต่ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้อย่างน้อยถ้าเราทำมันไม่ได้ เราก็ได้ทำมัน ขอบคุณครับผม